กล่าวว่าผมต้องลาออก เพราะผมบริหารประเทศล้มเหลว ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2549 กับปี 257 มีการชุมนุมมีใครหล่อไหมครับและตอนนี้คนเหล่านั้นอยู่ที่ไหนครับ เรื่องกรณีการชุมนุมผมรักลูกหลานทุกคน ผมรักเด็ก นิสิตนักศึกษาทุกคนนั่นคือพลังของแผ่นดินผมไม่เคยอยากจะปิดกั้นนะครับ แต่ถ้ามันละเมิดจนเกินไป ไม่สุภาพ ผมคิดว่าสังคมรับไม่ได้วันนี้ท่านก็เห็นอยู่แล้ว สังคมก็มีปัญหา นะครับ ผู้หญิงก็มีปัญหา ในโทรศัพท์ขึ้นมาทุกชั่วโมง ไม่ว่าจะชวนเที่ยว ไม่ว่าจะนัดแนะ ไม่ว่าจะขายหวย
โดยระบุว่าผู้หญิงก็มีปัญหา คือการโฟกัสที่เพศผู้หญิงอย่างเดียวและการกล่าวโทษปัญหาไปที่ผู้หญิง คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ควรทำ
กราบขอบพระคุณท่านประธานรัฐสภาและสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรตินะครับ ก็ก่อนที่ผมจะกล่าวสรุปขอบคุณ บรรดาสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายผมขอพูดในฐานะผมเป็นนายกรัฐมนตรีและในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งรับผิดชอบในงานหลายๆด้านด้วยกัน ในอดีตและในปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในช่วงที่เป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้รัฐบาลปัจจุบันนะครับ สิ่งที่ผมจะกราบเรียนก็คือหลายอย่างที่ฟังในสภา โดยยิ่ง ผู้ที่ ไม่ค่อยเห็นชอบกับผม หลายๆเรื่องเนี่ยก็มักจะพูดจาต่างๆแล้วก็โจมตีผมมาสม่ำเสมอตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นธรรมดานะผมทราบดีว่าเป็นวิธีการทำงานของท่านไม่เป็นไรครับผมรับได้นะเห็นว่าผมก็ยิ้มไปเรื่อย นะ เพราะผมก็ฟังมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะทั้งด้านเศรษฐกิจด้านต่างๆเหล่านี้ซึ่งทางฝ่ายรัฐบาลก็แบบจะชี้แจงมีตัวเลขต่างๆออกมาท่านก็ว่าตัวเลขของรัฐบาลไม่จริง จริงๆแล้วผมถามทางด้านนี้เขาบอกว่าตัวเลขที่ท่านกล่าวอ้างมาทั้งหมดบิดเบือนหลายประการด้วยกัน นะ การที่เราจะบอกว่าประเทศเรายากจนประชาชนยากจนแล้วเราทำให้คนยากจนมากยิ่งขึ้นท่านต้องย้อนดูนะครับว่าการขึ้นบัญชี ผมไม่ได้ขึ้นบัญชีเรียกว่าคนจนท่านเรียกของท่านเอง เป็นการ ขึ้นบัญชีมีการใช้ Big Data ในการบริหารราชการแผ่นดินในการใช้งบประมาณให้ลงตรงถึงพี่น้องประชาชน ระดับฐานรากเพื่อเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้